สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหัวข้อของ World Expo ที่เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับมาสคอตน่ารักน่ารักของแต่ละประเทศกัน ซึ่งก็จะทำหน้าที่ในการสร้างภาพลักษณ์แล้วก็สร้างความน่าจดจำนะคะ ซึ่งมาสคอตในส่วนใหญ่ก็จะมีดีไซน์มาจากสัตว์ที่มีเอกลักษณ์หรือว่าเป็นสิ่งของน่ารักน่ารัก แต่ละประเทศจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะสำหรับตัวตอมตอมนะคะของประเทศอินโดนีเซีย ก็ได้ไอเดียมาจากผ้าบาติกทรันทอมของอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งความหมายก็คือว่าเป็นความภักดีความสามัคคีแล้วก็ความรักไม่มีที่สิ้นสุด ตัวต่อมานะคะชื่อว่าตัวเรเน่ซึ่งเป็นศิลปะการทำแก้วเก่าแก่ของสาธารณเช็ก ชื่อเรเน่เนี่ยตั้งตามศิลปินที่ออกแบบชื่อว่าเรเน่รูบิเชกซึ่งเป็นตำนานในการทำศิลปะใน World Expo ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ของเช็กค่ะ และของไทยนะคะก็คือน้องภูมิใจนั่นเองค่ะ น้องภูมิใจเนี่ยก็ผูกเอาภูมิปัญญาแบบไทย แล้วก็ประกอบไปด้วย สี่ อย่างนะคะ ได้แก่รอยยิ้มสยาม พรหมวิหาร สี่ มี ห้า ตา และอันสุดท้ายก็คือเฉลวค่ะ เฉลวเนี่ยในสมัยก่อนเขาเอาไว้ปักนะคะ เวลาทำยาทำให้มีความเชื่อว่าจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แล้วก็ทำให้ยานั้นเนี่ยสามารถรักษาโรคได้สำหรับแลคโตจังนะคะ ก็มาจากประเทศบัลแกเรีย ซึ่งสะท้อนความร่วมมือแล้วก็ความสามัคคีในระดับประเทศของทั้งสองประเทศ แลคโตมาจากคำว่าแลคโตบาซิลัสซึ่งเอาไว้ใช้ทำโยเกิร์ตที่มีชื่อเสียงของประเทศบัลแกเรียคำว่าจังนะคะใช้เรียกเด็กๆในภาษาญี่ปุ่นที่ฟังดูแล้วอบอุ่นก็เลยรวมตัวกันเป็นแลคโตจังสวิตเซอร์แลนด์คือตัวไฮดี้ค่ะ ที่เป็นวรรณกรรมคลาสสิกที่มีการแปลภาษาไปแล้วกว่า ห้าสิบ ภาษาทั่วโลก ซึ่งไฮดี้นะคะเป็นเด็กสาวที่ใช้ชีวิตอยู่ในเทือกเขาแอลป์กับปู่ของเธอ ในงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ก็จะมีการเปิดตัวนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เต็มไปด้วยพลังงานชื่อว่า From Heidi to High Tech ซึ่งจะสะท้อนมรดกทางวัฒนธรรมของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ความไฮเทคแบบญี่ปุ่นค่ะ ยูโรปาเป็นมาสคอตของทวีปยุโรปค่ะ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้าหญิงในตำนานแห่งเทพเจ้ากรีกสะท้อนจิตวิญญาณความเชื่อค่านิยมและวิสัยทัศน์ของคนยุโรป สีของเธอเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากธงชาติยุโรปสไตล์การแต่งตัวได้รับแรงบันดาลใจมาจากญี่ปุ่นตัวมาสคอตตัวสุดท้ายที่เรานำมาฝากในวันนี้ก็คือเป็นนกกระทุงของประเทศโรมาเนียนะคะ ซึ่งตัวนกกระทุงเนี่ยชื่อว่าฮารุแปลว่าฤดูใบไม้ผลิในภาษาญี่ปุ่น แสดงความงดงามและทรัพยากรธรรมชาติของโรมาเนียมีบางส่วนใน pavilion ของโรมาเนียนะคะ ยังมีแนวคิดคอนเซปต์ของดินแดนแห่งอนาคตค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้นำมาสคอตน่ารักน่ารักของแต่ละประเทศบางส่วนมาฝากในงานจากงาน World Expo นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วยังไงเจอกันอีกที่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ